นิยายเสียงเลี้ยงเด็กในโลกแฟนตาซีผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 55 ดอกไม้มินตรา เมมราชกับรัชทายาทเดินทางจากเมืองกุลามายังเมืองหลวงโดยไม่หยุดพักแต่อย่างใดเพราะเรื่องของเมืองฟ้ายังเป็นวิกฤตของเมืองมนุษย์เลยก็ว่าได้เพราะว่าเมืองฟ้ายังจัดเป็นเมืองหน้าด่านที่ใกล้กับป่ามนตราที่สุดแล้วและใช้เป็นเส้นทางเข้าเมืองมนุษย์สำหรับคนที่มาจากเมืองมนุษย์สัตว์มายังเมืองมนุษย์อีกด้วย พวกเราเร่งรีบเดินทางเถิดจะไม่มีพักม้าที่ไหนถ้าม้าตัวไหนทนไม่ไหวก็เปลี่ยนเป็นม้าตัวใหม่จนกว่าจะถึงเมืองหลวงเมืองมนุษย์รัชทายาทรับสั่งกับแม่ทัพเหมราชและองค์รัก พระพุทธเจ้าค่ะ ระหว่างเดินทางไปเมืองหลวงพวกเขาเจอผืนป่าบางพื้นที่ก็มีสีเหลืองไม่คล้ายที่ป่าเมืองกุลาก่อนหน้านี้เลยในป่ามีซากสัตว์ที่ยืนล้มตายเป็นจำนวนมาก รัชทายาทแบ่งทหารบางส่วนจัดการซากศพสัตว์ให้เรียบร้อยไม่งั้นเสี่ยงเกิดโรคระบาดขึ้นได้ ทำไมถึงมีซากสัตว์ล้มตายเป็นจำนวนมากแบบนี้น่าสงสัยเมมราชพูดพึมพำออกมา แม่ทัพหนุ่มเริ่มสงสัยสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะในเนื้อเรื่องไม่มีการตายของซากสัตว์แบบนี้เลยมีแต่เพียงมนุษย์สัตว์และมนุษย์บางส่วนที่ตายเพราะสงครามแย่งชิงป่ามนตราเท่านั้นเกิดอะไรขึ้นกับที่นี้กันแน่ถ้าอยากรู้เหตุผลก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ทว่ามีสิ่งที่ตอบแทนต่อความยาก็รู้นั้นด้วยเพราะว่าพอมาอยู่โลกนี้พลังของเขาคือการเขียนทุกอย่างที่ปรารถนาลงไปได้เมื่อเขาลองเขียนแล้วได้ทุกอย่างก็จริงแต่ทว่ามีค่าตอบแทนหลายเท่าตัวที่ต้องจ่ายให้กับการเขียนลงไปแต่ละครั้งไม่จำเป็นจริงเขาจะไม่เขียนเด็ดขาด เหมราชคิดว่ากลับเมืองหลวงรอบนี้หลังจากจัดการเรื่องเมืองฟ้ายางเขาอาจจะลาออกจากตำแหน่งแม่ทัพเพราะเขารู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ในโลกใบนี้ที่เขาสร้างขึ้นมาแต่ทว่าเขาไม่รู้เลยว่าหลังจากกลับเมืองหลวงแล้วเขาจะไม่ได้ออกจากตำแหน่งแม่ทัพจนอายุ50 ปีเลยทีเดียว ดอกบัวกลับมายังบ้านเช่าตัวเองด้วยความดีใจในที่สุดเธอก็จะได้ไปหาลูกๆในมิติแล้วหลังจากเจอห้องนอนที่ดูแล้วมิชิดเธอก็ปิดประตูหน้าต่างแล้วก็วับเข้ามิติไปทันทีโดยไม่รู้ว่ามีบางสิ่งมองตามอยู่แต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเธอเพราะมีพลังของเจ้าจุกที่แพร่ออกมาจากนอกมิติกดข่มบางสิ่งไว้ หลังเข้ามามิติดอกบัวรีบไปที่กระท่อมไม้ก็เห็นลูกน้อยมาเท้าคางนั่งรอผู้เป็นแม่พร้อมกับน้ำตาหยดไหลติ๋งๆไม่หยุดเลยดอกบัวเห็นก็รีบวิ่งไปหาน้องเสือแล้วกอดลูกชายตัวน้อยไว้พร้อมกับลูบหัว แม่ขอโทษครับต่อไปแม่จะไม่หายแบบนี้ไปหลายวันอีกแล้วดอกบัวกอดลูกชายแน่นน้องเสือปล่อยโฮออกมาปลอบเด็กชายตัวน้อยจนสงบน้องเสือก็พูดประโยคหนึ่งออกมาทำให้เธอรู้สึกปวดใจระคนสงสาร แม่ห้ามหายไปนานๆเหมือนพ่อนะครับ น้องเสือกอดแม่แน่น ส่วนน้องไอริสเห็นแม่เข้ามาในมิติก็หยุดร้องไห้งอแงแล้วจากนั้นก็เริ่มยิ้มหัวเราะดอกบัวผละจากน้องเสือไปดูลูกสาวตัวน้อยก็เห็นว่าเจ้าตัวน้อยอารมณ์ดีก็อุ้มขึ้นมา ว่าไงคนสวยคิดถึงแม่ไหมคะดอกบัวถามพร้อมกับหอมแก้มใสนั้น แอ้แอ้แอ้เหมือนจะบอกว่าคิดถึงค่ะแม่ แม่เองก็คิดถึงลูกๆต่อไปจะไม่เป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวแม่จะพาหนูไปด้วยทุกที่ดีกว่าดอกบัวพูดกับลูกน้อยทั้งสองซึ่งน้องเสือพยักหน้าเห็นด้วยเลยส่วนน้องไอริสก็ปรบมือเห็นด้วยเป็นมติเอกฉันท์จากนั้นเจ้าจุกขอตัวออกนอกมิติเพื่อไปจัดการธุระอะไรบางอย่างโดยเขาบอกให้ดอกบัวอยู่มิติหลายวันหน่อยก็ได้ถ้าเขาเข้าไปมิติแล้วค่อยออกมาอีกรอบดอกบัวก็รับรู้เธอเองก็ตั้งใจใช้เวลาอยู่กับลูกน้อยทั้งสองหลายวันหน่อย จากนั้นเจ้าจุกก็ออกมานอกมิติเขาเดินไปหาบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้นั้นก็คือค้างคาวผีจัดเป็นสัตว์มนต์ดำที่หาได้กิ่งปกติเลือกที่อยู่แต่เมื่ออยู่แล้วจะอยู่ไปตลอดชีวิตชอบอยู่ในที่ที่มีพลังงานชีวิตสูงเพราะอาหารของค้างคาวผีคือการคอยดูดพลังชีวิตของสิ่งมีชีวิตรอบบริเวณโดยไม่รู้ตัวหลังดูดพลังชีวิตแล้วก็ปล่อยมนต์ดำออกมาด้วยทำให้ดึงดูดโชคร้ายโรคภัยหรือภัยพิบัติต่างๆทำให้พื้นที่แถบนั้นกลายเป็นที่ร้างอยู่อาศัยแทบไม่ได้เลยไม่รู้มันมาอยู่ที่นี้ได้ไง เจ้าจุกเดินไปจนเจอรังค้างคาวผีที่ซ่อนอยู่ในครัวมีอยู่หลายตัวกำลังนอนอยู่อย่างมีความสุขโดยไม่รู้ว่ากำลังมีภัยร้ายมาใกล้ตัวเจ้าจุกร่ายอาคมบางอย่างแล้วปล่อยไฟใส่รังค้างคาวผีเหล่าค้างคาวผีรู้สึกถึงความร้อนที่โดนตัวก็ต่างกรีดร้องออกมา กรีดกรีดกรีดค้างคาวผีบินไปว่อนทั่วห้องครัวแต่สักพักค้างคาวผีก็ตกลงพื้นราวกับมีอะไรมัดมันไว้แน่นทำให้หลุดออกไปไม่ได้ ถึงเวลาต้องชดใช้แล้วล่ะเจ้าค้างคาวผีดูดกลืนพลังชีวิตคนมามากมายแบบนี้ เจ้าจุกร่ายอาคมอีกครั้งค้างคาวผีทั้งรังก็กรีดร้องเสียงดังก่อนจะสลายตัวไปหมดไม่เหลืออะไรร่วมทั้งมนต์ดำที่ปล่อยออกมาถือว่ากำจัดสัตว์ร้ายไปได้แล้วหากมีค้างคาวผีอยู่ต่อไปเรื่อยๆจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นรอบบริเวณนั้นแทบจะไม่มีพลังชีวิตเรื่อยกลายเป็นที่ร้างแน่นอนแต่แปลกที่นี้กลับเหมือนมีพลังชีวิตออกมาไม่หยุดถ้าไม่ใช่มีค้างคาวผีบ้านหลังนี้จัดว่าเป็นบ้านที่ดีมากเลย เดินไปจนถึงบ่อน้ำใกล้บ้านเช่าเขาลองก้มลงไปก็ได้กลิ่นของสมุนไพรหอมลอยออกมาแปลกที่ไม่มีใครเคยได้กลิ่นมาก่อนเลยน่าจะเป็นเพราะดอกบัวเขามาในบ้านทำให้เจ้าดอกไม้มินตราของป่ามนตราปล่อยกลิ่นหอมออกมาแต่ทำไมดอกไม้มินตราที่อยู่ในป่ามนตราชั้นในถึงมาอยู่ที่นี้ได้เจ้าจุกลองดึงเชือกแล้วนำถังน้ำขึ้นมา ก็พบว่าดอกมินตราดอกเล็กกระจายไปทั่วถังน้ำ ทำไมดอกมินตราถึงมาอยู่ในบ่อน้ำที่บ้านแห่งนี้ได้แปลกมากเจ้าจุกพูดพึมพำและดูเหมือนไม่มีใครรู้เรื่องนี้ด้วยไม่งั้นคงแย่งกันซื้อหรือเป็นเจ้าของแล้ว ที่ก้นบ่อน้ำมีดอกไม้มินตราขึ้นอยู่บนก้อนหินสีเขียวสดใสชนิดหนึ่งรอบบริเวณเต็มไปด้วยดอกไม้มินตราเล็กๆลอกไปทั่วบ่อและมีปลาบางส่วนที่กลายพันธุ์หลังจากอยู่ใกล้ดอกไม้ชนิดนี้